สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับนางอีทอีกแล้ว ตอนนี้พาเด็กๆออกมาทุ่งนากันจ้ะพี่น้องจ๋า จะไปยกยอ ไปดูคุณยายน้อยยกยอเนาะ ดูน้ำขาวแพรบเลยพี่น้องจ๋า นู่น
ไปจับปู
น้ำขาวแพรบเลย มากับทีมงานเด็กๆ น้องปั้น น้องเชฟ น้องปอน แต่คุณยาย
สวัสดีครับ
<laughs> คุณยายนำหน้าไปแล้ว คุณยายนำหน้าไปแล้วนะคะ
แม่ยายเข้าไปเหรอ
ยายน้อยไง ป๊าด พี่น้องจ๋า น้ำมันออกจากบึงสวง ถนนมันขาด บัดที่นี่คนเขาไปยกยอจ้ะ อากาศดีคัก คุณนะ โอ้ย เด็กหน่อย
นี่ นี่ปู
คุณนะ วิ่งแข่งกันสนั่นหวั่นไหว เก็บกะปูไปด้วยนะคะ อ่ะ เก็บปูไปกินกับส้มตำแล้วเร็ว เก็บกะปูหนึ่งตัว เก็บกะปูเล็กไปด้วยลูก เก็บกะปูเล็กไปให้ยายด้วย เอาไว้ไปทำปูดอง ได้บ่
ได้ ได้ ก่อน
น้องเปิดนี่ปูเล็ก ปูเล็ก เร็วๆ
จับ จับ จับ
สงสารมัน ปล่อยมันไป ปอนกล้าจับไหม
เร็วๆ เร็วๆ เร็ว
ยังตัวน้อยอยู่เลยอะ
จับมันไปเลี้ยงไง
ทำบาปมัน
จับไปเลี้ยงไง
เดินหาตามทาง
ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูตอนยกยออีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ ที่อีทบอกว่าน้ำหนองมันยู่ออกมาเนี่ยจ้ะ เป็นทะเลสาบเลย ตอนนี้ท่วมหมดเลยจ้า นะ นู่น สงสารข้าวนาเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าน้ำลดเร็วกะจะได้กินอยู่ แต่ถ้าน้ำขังนานๆ ก็คงจะไม่ได้กินนะคะ ข้าวปีนี้ เวลาหลายก็หลายเกินเนาะน้ำ เวลาขาดก็ขาดจนบ่มีความพอดีเลย นู่นจ้ะ ตอนนี้อีทเดินมาถึงบึงสวงแล้วนะคะ บึงสวงหลวงใหญ่ของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านหินลาดจ้า หนองสวง เขาเรียกหนองสวง บึงสวงนั่นแหละ ฝั่งทางนี้ก็เป็นป่าอ้อยจ้ะ บึงในตำนานจ้ะพี่น้องจ๋า เกิดมารู้จักความก็เห็นโลดจ้ะบึงนี่ เรียกว่าบึงสวง ชาวบ้านเขาก็มาหาปลากัน ดูเด็กๆ โอ้ พ่อเฒ่ากับลูกเขยไปไหนมาเนาะนี่เนาะ แซวกัน ได้บ่ปลา พ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่ากับลูกเขยได้หลายบ่ปลา
ลูกเขยได้หลาย
เออ เออ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ฝนก็ยังตกลินลินตกโปรยๆตกไม่หยุดเลยนะคะ ป้าดดูมันถ่วมมาแล้วพี่น้อง ถ่วมฮอดต้นตาล นี่ ถ่วมมาถึงต้นตาลแล้วริมฝั่งบึงสวงเนาะต้นมะขามเทศ โอ้โหถ้าตกมาวันนี้แบบไม่หยุดนี่ ท่วมแน่นอน น้ำเข้าหมู่บ้านแน่นอนจ้ะ ท่วมต้นไม้เลยอ่ะ
คือน้ำไหลเข้าหนอง
ดูเด็กๆ
ยายมายกด้านล่างยาย
เด็กๆไปดูดู
เดี๋ยวยายจะมา ปันมานี้เอาลงไป
ไปดูคุณยาย ยายน้อย ยกยอ
คุณยายแกนี่
ยกยอปลาซิวนะคะ
ยกถอดแรงๆ
โอ้นี่เดตาอ้วนได้อยู่บ่ โอ้ห่วยยกหมดวันก็ สิบ่ได้หลายอยู่เลย รอดูเนาะจ้ะรอดู
บ้านนี้ค่อยถูก
โอ้เมื่อวานนี่ถูกดีบ้านนี้บ่ค่อยถูก เออเดินไปก่อนเลยน่ารอดูเขายก ก็ได้ฉากละ4 ตัว 5 ตัวปลาซิวน้อยเอาไปเอ้อเนาะ ไปทำปลาจ่อมอ้าวถือไปด้วยแม่ถือกล้องอยู่
ไปดูท่อหมดยายผาน
ไปนี่แหละจ้ะ ชาวบ้านกะออกมายกยอทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ นี่คุณยายผัน
มาหายกยอ
หายกยอ เซียนได้นี่เซียนยกยอได้นี่ยายผัน ไปลูกไปถือมาเร็วๆถือคู่ถังมาให้แม่ นู่นน่ะขาวแพรบเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าแม่นเข้ามายกเหรอลือ ไปอีกท่อหนึ่งนะคะท่อนี้มีคนยกแล้วเรากลับไปอีกท่อหนึ่งเพราะว่ามีหลายท่อจ้ะพี่น้องจ๋า ท่อระบายน้ำเนาะจากบึงสวงลงสู่ไร่นาเวลาน้ำหลากเวลาน้ำไหลปลามันก็จะขึ้นมาเล่นน้ำอยู่ตรงปากท่อชาวบ้านเขาก็จะมายกยอจ้ะ นี่ ไปฝั่งทางนู้นเป็นบ้านจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นในหมู่บ้านเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านๆบ้านสุดๆ เด็กน้อยนี่แล้วจะเป็นไข้คอยดูเด้อ บอกบ่ให้มากับบ่ฟังจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะมาหาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูบรรยากาศบ้านนา เพิ่นเห็นแม่มาเพิ่นก็อยากมา ถืออันนี้ให้น้องเด้งไปหลายถือคู่ถังให้น้องเด้งอ่ะน่ะ น้องมันถือลมบ่ไหวน่ะน่ะลมมันแรงอ่ะน่ะ เอาไปเอาเร็วๆลูกถือดีๆให้มันต้านลมถือให้มันต้านลมเออถือต่ำๆอย่างนั้นนะลูก มันถึงไม่ปลิว
พี่ซื้อน้ำนี้
ตอนนี้มาถึงปากท่อแล้วนะคะกำลังยกจ้า คุณยายกำลังยกบึ๊บขึ้นน้ำไหลแบบนี้จ้ะมันพอที่ถูกอยู่เนาะ
ยายกบ่ทัน
ฉากแรกยังบ่ถูกเนาะ
นี่วางถอดรองเท้า
แกชอบยกยอทุกปีแหละถ้าฝนตกน้ำหลากแบบนี้ อยู่ปากท่อยกทุกปี
บ้านนี้ได้ถัง
สมัยตะกี้นางอิดเป็นเด็กน้อยก็มายกแบบนี้แหละ ยกได้ปลาโลดเนาะสมัยตะกี้เนาะ ปลาโลดหลายหลาย
ปันมันเนี่ย ฝนมันตก
นะยกรอบสองจะถูกหรือเปล่าโอ้ถูกอยู่นิดๆหน่อยๆมัน
มันไม่ใหม่อยู่ น้ำมัน
เพิ่งมากวนน้ำหาที่ยกเมื่อกี้นี่เนาะ
เดี๋ยวอันหา
ห้วยได้ฉากละ5 ตัว 10 ตัวนี่เมดวันก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ได้เป็นถังเลย
ว่าแต่มันถูกทุกฉากเถอะ
น้ำไหลแรง
ยกอีกฉากที่ 3 โอ้ได้อยู่
ถ่ายยังมาบ้านไม่ดู ได้หนึ่งตัว
1 ตัว
ว่าถูกวะ น้ำแรงโพด
ท่อนุ่นไหลไป
น้ำแรงโพด
ท่อหนึ่งยายยังเบา
ยกแล้วนะครับ ดูดิครับ มีไหม
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยครับ
ติดกับพ่อยกบ่ถ่าย
โอ้ไม่เห็นได้เลยครับ
โอ้ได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 ้
ได้เหรอ
ได้ได้
โอเค
เอามาโชว์กล้องนี้
กล้องไม่เห็น
ไปพากันไปเอายอไปสิไป
มันยัง
ยก
น้ำไหลแรงแท้บ่ถูกหรอก
ลงมา
มันบ่ทันเมื่อกี้นี่เนาะฝูงมันมาอู้เต็มปากโถเลยพี่วันหุ่นน่ะดำปื้อเลย
ไปตั้งปากท่อ
ดำปื้อเลยหุ่นน่ะ
เที่ยวเป็นฝูงเลย
พี่น้องจ๋าเห็นปลาซิวอยู่ปากท่อบ่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยหุ่นน่ะ
มันขึ้นปลามันขึ้น
ป๊า ดโธ่ปลากำลังขึ้นท่อนี่
พญาปลาขึ้น
หุ่นน่ะลูกปลาลูกคอกก็มีหุ่นน่ะอยู่หัวมุมนู่นน่ะเป็นฝูงเลย
ดูก็ปลาช่อนยังดีด้วย
ป๊าดสะออน พี่อ้วนไปแล้วหมู่นึง นี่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  ไปแล้วไปแล้วเดี๋ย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 วเอาละเตรียมยกเลย
ไม่ใช่กำลัง
ไปแล้วยกเลย
หลายตัว
มันบ่ถูกรูมัน
มันลอยไปยกลัดโลดมันลอยไป
นี่ ก็ต้องวางตรงกลางนี่ฉันว่าตรงนี้ รอดักมัน อันนี้เป็นฝีมืออีทไปยกยอมาจ้ะพี่น้องจ๋ารอบสองนะคะ อันนี้รอบสองรอบแรกได้มาแล้วทำปลาจ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยไปยกตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นจ้ะกลับบ้าน <laughs> นู่ อันนี้เลือกออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาซิวนะพี่น้องจ๋าปลาซิวนะคะเยอะมากๆเอามาไว้ทำปลาจ่อมกิน อันแรกก็ได้หลายกว่านี้แม่นบ่แม่
ไว้ก็นี่อยู่
อันแรกได้หลายกว่านี้จ้ะ รอบแรกที่ให้น้องปั้นเอามาเก็บไว้อะได้หลายกว่านี้ จะประมาณนี้เนาะ ดูสภาพหนานางอิน <laughs> สภาพหนาคนไปยกยอไปตั้งแต่เช้าจน4 โมงเย็นบ่แม่น4 โมงเกือบ5 โมงแล้วแหละเดี๋ยวอีกก็จิขออนุญาตไปอาบน้ำนะพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่ชุดนี้ใส่ไปอันนี้ใส่ไปข้างในแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่ผ้าถุงไป น้ำก็บ่ได้อาบฟ้าวไปหลายอันคือความที่ว่า แค่ความหมายคือแค่จะออกไปถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆดูแต่พอไปแล้วติดใจบ่อยากกลับคืนเข้ามาพี่น้องจ๋าให้เด็กน้อยให้น้องปั้นกับน้องเชฟมาหายอไปให้ไปยกติดลมเลยบัดที่นี่บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป ติดลมนี่แหละค่อยดูพรุ่งนี้จิลุกได้บ่จิบ่ปวดเอวอัน คักบ่ซันได้ว่าจิบ่ ปวดกระดูกกระเดี่ยวคักบ่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเอ็ดขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นางอินน้ำหนึ่งเด้อ